ห้าร้านแนะนำนครปฐมจะมีที่ไหนบ้างไปชมกันเลยค่ะ ร้านแนะนำร้านที่หนึ่งครัวกะเหรี่ยงป่า อยู่ที่ตำบลสนามจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมที่นี่มีห้องแอร์นะคะ ทานแบบเย็นๆสบายๆได้เลย เราชอบยำวุ้นเส้นของที่นี่มากๆเลยค่ะ กุ้งปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆนะคะ อร่อยแบบเข้มข้นนะคะ ใครชอบยำวุ้นเส้นแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ของฝากก็มีขายนะคะ ใครสนใจครัวกะเหรี่ยงป่าเลยค่ะ ร้านแนะนำร้านที่สองนะคะ ชื่อร้านครัวอภิรัตน์ริมทางรถไฟอยู่ที่ถนนรถไฟตะวันตกตำบลลำพญาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเราเห็นพี่แกร็บเยอะมากนะคะ แล้วเราก็เลยต้องแวะเลยค่ะว่ามีเมนูอะไรบ้างเราสั่งเป็นผัดฉ่าเนื้อไข่ดาวราดข้าวนะคะ แล้วก็มีน้ำชาให้ด้วยค่ะ
ใกล้มหาลัยศิลปากรราคาก็เป็นมิตรด้วยค่ะ
ร้านที่สามนะคะ ร้านปลาหมึกย่าง หน้ามหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาค่ะ ใกล้ๆกับสะพานลอยสีเขียวจุดนี้เลยค่ะ จุดที่จะมีปลาหมึกย่างอร่อย น้ำจิ้มเขาก็เด็ดนะคะ ร้านนี้พิเศษตรงที่ว่าถ้าแม่ค้าย่างไม่ทันลูกค้าสามารถมาช่วยย่างได้ เป็นมิตรสุด นี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ผสมกับน้ำจิ้มหวานนะคะ ให้คุณป้าเขาดูแลให้เลยนะ เรื่องน้ำจิ้มอร่อยเธอ แล้วก็มีไส้กรอกด้วยมีหลายอย่าง
ป้ามีลาบไก่กับซุปหน่อไม้ด้วยนะคะ โอเค
ร้านแนะนำร้านที่สี่ ร้าน Stay with Tree Cafe ค่ะ ร้านนี้เราตามมาจากในตอตอนะคะ พิกัดนะคะอยู่ที่ซอยร่มฟ้า สิบห้า ตำบลสนามจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมค่ะ ร้านนี้เขาตกแต่งร้านได้แบบธรรมชาติมากนะคะ แล้วก็ทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลย แล้วก็เครื่องดื่ม แล้วก็เค้กเขาก็ทำเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ black cocoa ครั้งแรก เป็นรสชาติที่แปลกมาก